ทีนี้ พอเขาซื้อไม่ได้เขาก็ขอพาช้างออกไปจากป่า พูดกันหยาบๆก็คือพยายามขโมยช้างนั่นแหละครับ พยายามเอาช้างเข้าป่าให้ได้ เพื่อจะเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายช้างหรือขโมยช้างไป หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้าแล้วขโมยไป อ่าแล้วช้างยังเป็นของคนของเราไหมผมเรียนอย่างนี้ครับ โดยปกติเราก็ทราบว่าเป็นของเรานี่นะครับ แต่เนื่องจากช้างพูดไม่ได้ เมื่อขโมยไปแล้วสามารถที่จะ เปลี่ยนไมโครชิปใหม่ได้ฝังไมโครชิปใหม่ซึ่งคดีเรื่องการสวมตัวช้างขโมยช้างกันในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะมีหลายคดีด้วยครับฟ้องร้องกันบางคดีก็ อย่างที่เราเห็นในข่าวเนาะอย่างที่สุรินทร์ก็กว่าจะได้คืนก็เป็นสิบยี่สิบปีกว่าจะพิสูจน์กันได้อะไรได้ก็ต่างๆนานานะครับ <coughs> ก็ไม่ต่างจากพ่อพลายเอกชัย พฤติการพฤติกรรมของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็ได้เดินทางกลับมาที่มหาสารคามหลังจากที่ผมติดภารกิจกรุงเทพมหานคร ก็ปรากฏว่า จู่ๆนะครับท่านนายอำเภอนะครับท่านนายอำเภอวันชัยวงศ์ญาติดีนะครับ ซึ่งตอนนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายอำเภอประจำอำเภอวาปีปทุม นะครับจังหวัดมหาสารคาม ก็ได้ติดต่อเข้ามาบอกว่าผมมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วยผมก็เลยรับนะ บอกได้ครับ จริงๆผมพอจะทราบแล้วแหละว่าท่านจะคุยเรื่องอะไร พอท่านถึงมาปุ๊บเนี่ย ท่านก็บอกว่า อ่า มีเรื่องสำคัญจะคุย โดยที่แจ้งว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเนี่ย ได้มอบหมายงานให้กับ หม่อมหลวงพิพัฒนฉัตรดิศกุล หรือว่าหัวหน้าโรงช้างต้นเนี่ย คนปัจจุบันที่ดำรงตำแหน่งอยู่ โดยมีการแจ้งว่า พ่อพลายเอกชัยเนี่ยมีคชลักษณ์ที่ ครบเจ็ดประการ ซึ่ง เป็นคำกล่าวอ้างนะครับว่าพระองค์ท่าน ทรงปลื้มนะครับพ่อพลายเอกชัย ก็เลยถามผมว่า จะติดขัดอะไรไหม ถ้าจะให้ถวายช้างเชือกนี้โดยถามว่าเราขาดเหลืออะไรบ้าง โดยที่พระองค์ท่านเนี่ย จะ จะไม่มีการบังคับหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น นะครับอันนี้คือคำพูดของท่านนายอำเภอนะครับเราก็ยินดี มากๆณเวลานั้นคือจริงๆเราก็ทราบว่าพระองค์ท่านเนี่ย เป็นคนที่เมตตามากๆนะครับกับประชาชน ซึ่งต่างจากกลุ่มขบวนการ นะครับที่โจมตีสถาบันหรือโจมตีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในแทบทุกด้านอยู่แล้วนะครับ ก็ เราก็บอกว่าเราก็ไม่ติดขัด ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายผมก็รู้ได้ทันทีว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสามวันที่แล้วเนี่ย มันคือเกี่ยวโยงกับเรื่องนี้ <coughs> ผมรู้ได้ทันทีเลยว่า เรื่องนี้มีเงื่อนงำแน่จะต้องเป็นปัญหาแน่ ผมเลยกำชับให้กับ ผู้จัดการที่ดูแลศูนย์อนุรักษ์ช้างในขณะนั้นบอกว่าเฝ้าจับตาระมัดระวัง ความปลอดภัยพ่อพลายชัยไว้ให้ดี สิ้นสิ้นเสียงคำพูดผมเท่านั้นแหละครับ หัวหน้าควาญช้างที่ชื่อจวนเนี่ย ก็ได้ทำการปล่อยช้างทั้งหมดนะครับ ที่เลี้ยงอยู่ในโรงช้างณขณะนั้นรวมทั้งพ่อพลายชัยเนี่ยเป็นจำนวนสิบเชือกเนี่ย ปล่อย ผ่านักท่องเที่ยวออกมาเลยซึ่ง สถานที่ผมเป็นสถานที่ ที่นักท่องเที่ยวจะมาชมมาชมช้างนะครับเราไม่เปิดให้ขี่ให้แสดงให้โชว์มาชมวิถีชีวิตของช้างจริงๆมาดูช้างกินไม่มีการขายกล้วยไม่มีการขายอ้อยใดๆทั้งสิ้นนะครับ ชมอย่างเดียวหากท่านจะอุดหนุนก็อุดหนุนซื้อสินค้าทานอาหารทานกาแฟไปในรูปแบบอื่นๆแทนหรือร่วมทำบุญก็ตามศรัทธา ไม่มีการ ทัวร์แขกใดๆทั้งสิ้นนะครับหรือโชว์แสดงใดๆทั้งสิ้นนะครับ